คิดฮอดแท้ อืม
สวัสดีครับน้องเพชร
อืม ว่าไงวะไอ้หยังว่าไง อืม ไปคิดฮอดเป็นยังไงสบายดีบ่ สบายดีบ่ไม่ได้พ่อกันโดนเลยแล้วเนี่ย อืมพอกันแล้ว
อืม
ต้มผักให้กินน้ำเข้าใจบ่
เออส่งฟ้ากันกินอ่ะ
เอออยากกินส้มตำแจ่วไหม
เออ
ต้มปลาน้ำ
แม่มานี่กอดหน่อย
ครับ
เออเราเรานึกว่าทุ่มหนึ่ง
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
โอ้มันห่วงลูกไอ้ตา
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
ไอ้ตาล่ะ
พี่ตายังไม่ได้ประกันเลย ก็อยากให้พี่ผมกลับมาเหมือนกันเนี่ยผมก็อยากออกพร้อมพี่ผมเพราะว่าผมเข้าไปพร้อมเขา แต่ก็
เกดเป็นยังไงบ้าง
ก็อยู่คนละแดนครับผมผมอยู่แดนแปด
ทำได้ไหมลูก
ครับ
ไอ้แนนมันทั้งร้องไห้ทั้งเต้นเลยลูกนะ
พี่แนนร้องไห้เหรอ
อืมมันร้องไห้มันไม่ได้นอนเลยเนี่ย
โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
กอด
อืม คิดถึงยิ่งหาย
เออ แม่รักแม่มากๆนะ
รักเนี่ยคนเดียวอยู่ด้วยกันคนเดียวอืมอืม หิวข้าวหิวข้าวฝีมือแม่แล้วหิวข้าวฝีมือ
เป็นไงบ้างครับเพชรความรู้สึกในวันนี้ครับ
ก็รู้สึก ดีครับพี่ก็แต่ว่าก็ยังเสียดายที่พี่ไม่ได้ออกมาด้วยเพราะว่าผมเข้าไปพร้อมเขาผมก็อยากออกมาพร้อมเขาเหมือนกันผมก็รักพี่ผมเหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกคนออกมาเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าว่าอยู่ข้างในมันก็ลำบากอะพี่
อืม
เรา
ด้วย
ก็ต้องสู้กันต่อไป
ครับ
ทั้งสู้จากข้างในสู้จากแรงกดดันต่างๆนะ
อย่างเพชรนี่ติดมาสามร้อยกว่าวันนี่ถือมากที่สุดเลยเรา เราเห็นการเคลื่อนไหวของเพื่อนเราข้างนอกแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับได้ทราบข่าวบ้างไหมครับว่ามีคนเคลื่อนไหว
พอทราบข่าวผมความเคลื่อนไหวบ้าง ก็ ก็ทั้งการอดข้าวการยืนหยุดขังหรือ การทำกิจกรรมต่างๆผมก็พอเห็นมาบ้างพอได้ยินจากทนายแล้วก็เพื่อนๆข้างในบ้าง ก็ถ้าเรื่องอดข้าวนี่ผมก็อยากให้เขาจิบน้ำบ้างกินอะไรเข้าไปบ้างครับพี่คือสำหรับผมชีวิตคนมันมีค่าพี่ก็คือแบบว่า
อืม
จิบน้ำไปบ้างก็ดีรักษาชีวิตบ้างก็ดีเรายังใช้ส่วนที่สำคัญส่วนอื่นๆในการต่อสู้ได้ทุกหนทางมันมีทางออกเสมอพี่แล้วมันก็ไม่ได้มีทางออกเดียว มันมีทางออกหลายทางมากกว่านี้เราต้องลองดูครับพี่ถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
ก็แทบไม่ได้คุยเลยครับผมเพราะว่าพอเข้าไปถึงแดนก็ขอให้เก็บของเลยแต่ก็ยังแอบเสียดายเสื้อเสื้อช็อปอยู่เพราะว่า
อืม
ตอนก่อนโดนจู่โจมเขาทิ้งไปแล้วก็
ครับ
เลยออกมาในสภาพนี้ครับผม
ด้านคู่คดีเราเป็นยังไงบ้างครับน้องตะ
พอแข็งแรงดีครับพี่แข็งแรงดีสุขภาพดียิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เขาก็ได้สอนอะไรให้ผมหลายๆอย่างเลยแหละ
อืม ครับ
ทำให้ผมได้เป็นผมในวันนี้ก็คือผมเข้าไปผมยอมรับเลยนะว่ามีช่วงเวลาที่ผมอ่อนแอบ้างแต่ก็คอยมีพี่ผมนะครับคอยดึงคอยสอนคอยบอกว่าเราต้องไปยังไงเราจะต้องเดินทางไหน มีจุดมุ่งหมายอะไรทำเขาทำให้ผมกลับมาทำให้ผมเป็นผมในวันนี้
ครับผม โอเค อยากจะฝากอะไรถึงคุณทานตะวันกับคุณแบมมั่งไหมครับ
ก็ จิบน้ำบ้างนะพี่ ให้อ่ารับน้ำเกลือจากหมอบ้างชีวิตคนเรามันมีค่ามันเกิดมามันก็ไม่ได้เกิดมาง่ายๆ ถ้ามันอาจจะพูดคือผมออกมาแล้วพูดแบบนี้มันอาจจะดูเห็นแก่ตัวแต่สำหรับผมถ้าผมจะโดนด่าเพราะว่า อยากให้คนมีชีวิตอยู่ผมก็ยอมได้ จงรักษาชีวิตตัวเองไว้ซะแล้วก็หาหนทางใหม่ๆลองดู ผมเชื่อว่ามันยังมีหนทางที่ดีกว่านี้ที่เราจะสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องไปสละชีวิตใครสักคน
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับเพชรครับ
ครับผม ครับ
ในในเรื่องหรือยังไง
อ่าทางอาจารย์บอกว่าก็ถ้าเกิดออกจากออกจากเรือนจำมาแล้วก็ ให้ไปติดต่อเขาเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้เพราะว่าผมเหลือแค่ฝึกงานถ้าผมฝึกงานก็เรียนจบครับผม
ครับ
อ๋อฝึกงานแล้วก็เก็บอีกไม่กี่หน่วยกิตก็จบแล้ว
ใช่ครับผมอาจจะมีโปรเจกต์นิดๆน้อยๆแต่ก็ ต้องต้องทำพี่เพื่อให้เรียนจบ
ขอบคุณมากครับเพชรครับ
ครับ
ครับ
และการฝึกงานกับกำไล
นี่ก็คือคงเพชรนะครับคงเพชร
อีเอ็ม มีปัญหาไหมลูก
อ่
เพื่อนน้องก็
จะมีปัญหา
า
ยังเรียนอยู่นั่นเองนะครับ
กับกำไลอีเอ็มไหมที่น้องติดอ่ะ
ก็คงต้องระวังเพราะว่าไม่เพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับสายช่างนะพี่เนาะ
อืม
ก็ก็คงต้องระวังไม่ให้พวกเครื่องมือไปโดนก็กลัวเสียหายเหมือนกันแต่ก็ยังดีว่าที่เขาไม่ได้จำกัดเวลา ไม่ได้จำกัดสถานที่ก็อาจจะทำให้ผมสามารถทำงานเสริมได้ในช่วงเวลาฝึกงานก็ยังถือว่ามีข้อดีอยู่แต่ต้องระวังให้มากกว่าเท่านั้นเองครับ
ครับ
แล้วข้อที่เขาไอ้นี่กับเราอ่ะ มีเงื่อนไขไหม
ไม่มีเงื่อนไขครับผมมีแค่ห้ามขึ้นเครื่องบินส่วนเดินทางไปไหนก็ได้ไม่จำกัดเวลาครับผม
ครับผม
แต่ห้ามนอกออกนอกประเทศ
ใช่ครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับเพชรครับ
แล้วน้องน้องไปไปติด
ออกไปตั้งแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงครับแต่กว่าจะได้ติดก็ค่ำๆเลยแหละก็ไป
อืม
อ๋อติดตั้งแต่วันใช่ไหม
ติดวันนี้ครับผม
ก็ติดวันนี้ต้องช่วงเช้า
อ๋อช่วงเช้า
ใช่ออกไปช่วงเช้าครับผมก็รอค่อนข้างนานพอสมควรแต่ก็ต้องอดทนรอนิดนึง
ครับ โอเค
แล้วมาส่งกี่โมง
ครับผม
รถเพิ่งมาส่งมั้ง
มัน
รถเพิ่งมาส่งครับผมเพิ่งมาส่ง
อืม
เอ๊ะแสดง
เมื่อกี้เลย
อาจจะคันรถตู้เหรอครับ
แสดงว่าคัน
อ่าเป็นคันไอ้รถ
คันเล็กขนาดกลาง
ไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆรถอะไร
อืม ครับผมโอเค
อ๋อ
ใช่ใช่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย
เออ
ครับ
ใช่ครับผม
อันนี้มีมีมีบุคคลที่เขาอดนอนอ่ะอดนอนประท้วงอันนี้เรารู้แต่ไม่ได้อยู่ตรงกลุ่มเราใช่ไหม
อยู่คนละแดนครับพี่
คนละแดนเลยใช่ไหม
ก็เลยยังไม่ได้ทราบว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาอดนอนไปถึงขั้นไหนแล้วบ้างยังไม่ทราบ
ตรงนี้ก็คือเขาเรียกร้องว่า ผู้ทุกคนในนักการเมืองไอ้เรา
ถ่ายรูป ยังไงจะถ่ายดอกไม้อ่ะ
ครับ
ดอกไม้
ครับ
มองกล้องด้วยหนึ่งสอง
เราเราเหตุการณ์ไว้นะครับว่า
กันด้วย
น้องนั้น
แม่ไม่มีตังค์ให้นะแม่ทำกิจกรรมทุกวันจน
โอเคครับ
แค่นี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
แม่ทำกิจกรรมทุกวันแม่จน
ทุกอย่างในเรื่องของเอกสารต่างๆนั้น
ตีมาดิ มาถ่ายรูปกับแม่ด้วยมึงอ่ะลีลา
ตีมาดิ
เหลือเพียงแต่การ
เร็วๆปอก็ถือกล้อง
ทรงผมอะไรของ
ติดกำไล
นาน
มึงเนี่ย
เท่านั้นเอง
เออยืน ดูมันตัวใหญ่มากไหมอ่ะ
โคตรต่อเลยไอ้เหี้ยตีตัวโคตรใหญ่เลยว่ะเพื่อน
เออทำไมตัวใหญ่
ในในในไลฟ์สด
เออ
ออกมาแล้ว
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เออสองคนไปอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไง
ครับผม
มันตัวใหญ่ดูตัวมันดิ
เออ มันผอมลงด้วย
เออ
ถามทหารเสือมาแล้ว
แม่ปั้มกำลังมาลูก
ครับผม
รอมันก่อนไปนั่งรอป่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าวันนี้เจอกันแค่ตอนเช้าตื่นมาตอนที่จะออกไปศาลใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้แม่รอแม่เก็บด้วย คุณนายเพชรนะฮะ คุณนายเพชร